หลังจากจบช่วงฟุตบอลฟีฟ่าเดย์ครับผม ManchesterUnited ก็มีเรื่องปวดหัวมีปัญหาเข้ามาเยอะแยะมากมายครับผมโดยเฉพาะเรื่องของซานโช่ครับผมที่ดูจะมีปัญหากับเอริกเทนฮากและก็ดูท่าว่าจะยังไม่สามารถตกลงกันได้ครับผมรวมถึงแอนโทนีฮะที่มีข่าวว่าไปทำร้ายร่างกายแฟนสาวก็โดนสั่งพักงานไปด้วยเช่นกันครับผมอย่างไรก็ตามฮะคลิปนี้ฮะเราจะมาดูกันว่าในเมื่อขาดตัวสำคัญตัวหลักทั้งสองคนอย่างซานโช่และ อันโตนี่ไปครับผมลองดูกันว่า 5 นักเตะฮะที่จะมาเล่นฝั่งขวาตัวรุกแทนทั้งสองคนนี้ใครจะมีโอกาสบ้างครับผมและใครที่จะสามารถคว้าโอกาสครั้งนี้เพื่อจะยึดตำแหน่งตัวจริงในอนาคตคนที่1ฮะฟากุนโด เปเตรีครับผมโดยดาวเตะวัย 21 ปีฮะมักเจอกับความยากลำบากในการลงเล่นมาตั้งแต่ ย้ายซบ ManchesterUnited แต่กันนั้นฮะการที่2สตาร์ประจำทีมอย่างซานโชและก็แอนโทนีต้องพลาดการช่วยทีมฮะนี่จะเป็นโอกาสทองครับที่เขาจะสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับเทนฮากได้เห็นว่าเขาเหมาะที่จะลงเล่นได้อย่างสม่ำเสมอนะครับผมมาถึงคนที่2ฮะกานาโชฮะจะว่าไปแล้วฮะกานาโชก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆครับผมในตำแหน่งแนวรุกฝั่งซ้ายแต่กันนั้นฮะเขาก็มีศักยภาพที่จะย้ายมาเล่นทางฝั่งขวาได้เช่นกันฮะโดยนักเตะได้ลงเล่นตัวจริง2เกมแรกในซีซั่นนี้แต่ยังไม่สามารถระเบิดฟอร์มเกมเหมือนกับซีซั่นที่ผ่านมาได้โดยกานาโชฮะถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆครับเพราะทั้งการเล่นและก็ยังสามารถรับแรงกดดันจากการลงเป็นตัวหลักให้กับทีมทั้งที่อายุยังไม่ถึง 20 ปีครับผมซึ่งอันโตนิโอ วาเลนเซียฮะอดีตกัปตันทีม ManchesterUnited ฮะก็ได้พูดถึงนักเตะอย่างกานาโชไว้ว่า เทนฮากฮะควรจะให้โอกาสเขาได้ลงเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอครับผมเพราะนี่คือนักเตะแห่งอนาคตของสโมสรและจะพัฒนาฝีเท้าให้ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องครับมาถึงคนที่3ฮะบรูโน่ เฟอร์นันเดสฮะบรูโน่ เฟอร์นันเดสฮะก็ถือว่าเป็นตัวหลักแล้วก็เป็นกัปตันทีมของ ManchesterUnited ในชุดนี้อยู่แล้วครับผมและถ้าเทนฮากตัดสินใจที่จะลองใช้งานบรูโน่ เฟอร์นันเดสไปเล่นทางแนวรุกฝั่งขวาก็น่าจะลองดูครับผมซึ่งจุดเด่นของบรูโน่ เฟอร์นันด์ครับเพื่อนๆหลายคนก็พอจะรู้กันอยู่แล้วครับผมว่าเขามีการวางบอลที่แม่นยำและการผ่านบอลในพื้นที่ที่ทำให้แนวรุกได้เปรียบในการเล่นนอกจากนี้ยังมีทีเด็ดในการยิงประตูบริเวณนอกกรอบเขตโทษอีกด้วยดังนั้นการขยับเขาไปยืนทางขวาอาจจะลดประสิทธิภาพไปบ้างแต่ก็น่าจะได้ประโยชน์จากการเปิดบอลทางริมเส้นฮะมาถึงนักเตะรายที่4ฮะโชล่าโชเลติเล่ครับผมดาวรุ่งพุ่งแรงรายนี้ฮะได้รับการจับตามองอย่างมากหลังลงสนามให้กับแมนยูเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 ฮะซึ่งทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในทีม ManchesterUnited ฮะที่ได้ลงเล่นในเกมฟุตบอลทั่วยุโรปแมตช์ปะทะกับเรอัลโซเซดาครับผมโดยแค่19 ปีฮะมีความสามารถในการเล่นหน้าเป้าและยังขยับไปยืนทางริมเส้นทั้งสองฝั่งก็ได้โดยชอเลติเล่ฮะโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นให้กับทีมด้วยการทำ3แอสซิสต์ในเกมพรีเมียร์ลีก 2 ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วชอเลติเล่อาจจะไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นในทีมชุดใหญ่มากนะครับผมแต่ในสถานการณ์ที่ทีมกำลังมีปัญหาในเกมรุกในตอนนี้ครับผมเทนฮากก็น่าจะลองมอบโอกาสสำคัญให้กับนักเตะได้พิสูจน์ศักยภาพของตัวเองก็ได้ครับผมต้องลองดูฮะมาถึงนักเตะรายสุดท้ายฮะอองโทนี่ มาซิยาลครับผมจากการที่รันวุฒฮอยลุนฮะสามารถฟิตลงสนามเป็นตัวจริงได้แล้วเพราะฉะนั้นการที่จะโยกมาซิยาลลงไปเล่นทางฝั่งขวาเพื่อแก้วิกฤตในเวลานี้ก็ถือว่าไม่เลวครับผมเพราะว่ามาซิยาลนี้เคยโชว์ฟอร์มได้อย่างเจิดจรัสในการเล่นทางริมเส้นมาแล้วแน่นอนว่านี่อาจจะเป็นเรื่องเสี่ยงของเทนฮากแต่นั่นอาจจะเป็นตำแหน่งที่ดึงศักยภาพที่แท้จริงของนักเตะออกมาก็ได้ครับผมโดยอย่างไรก็ตามฮะ สตาร์วัย 27 ปีอย่างมาซิยาลฮะมีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตฮะนั่นอาจจะเป็นข้อจำกัดในการเล่นทางริมเส้นของเขาเพราะมันต้องใช้พละกำลังค่อนข้างสูงซึ่งสวนทางกับสภาพร่างกายของเขาเองนะครับผมและนี่ก็คือ 5 นักเตะฮะที่น่าสนใจครับที่จะสามารถลองโยกหรือว่าลองจับไปเล่นแนวรุกฝั่งขวาในช่วงที่ซานโชและอันโตนี่ไม่ได้ลงสนามช่วยทีมในช่วงเวลานี้ครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นปัญหาของ ManchesterUnited แน่ๆครับผมและเทนฮากจะตัดสินใจอย่างไรในการแก้ปัญหาในตำแหน่งนี้ครับผมก็เดี๋ยวลองดูครับผมในเกมเสาร์นี้ที่จะพบกับไบรตันนะครับผมเวลา 3 ทุ่มนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถติดตามกันได้ที่ True Vision เลยครับผมและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คิดว่านักเตะ5คนที่ผมพูดมานี้ใครน่าจะมีแววและเหมาะสมที่เทนฮากจะเลือกมาเล่นแนวรุกฝั่งขวาแทนนักเตะ2คนที่ขาดหายไปครับผมก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้ใต้ด้านล่างคลิปนี้เลยครับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามสปอร์ตที่เอามาให้ผมได้อ่านและเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับผมสุดท้ายนี้อยากฝากให้เพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง TikTok Facebook YouTube ของ Friendsport ด้วยแล้วขอบคุณทุกการติดตามล่วงหน้าครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ